สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะใครยังไม่ได้กด Subscription กดติดตามกดกระดิ่งก็กดกันด้วยนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น คลิปใหม่นะฮะหรือว่ารายการใหม่นะฮะจะเป็นรายการโปเกมอน โก สปอร์ตไลท์นะครับก็จะมาแนะนำโปเกมอนนะครับก็จากอาอาจจะจากกิจกรรมสปอตไลท์หรือว่าปล่อยโปเกมอนตัวใหม่ตัวไหนน่าเก็บตัวไหนน่าเอาไปใช้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะอย่างตัวนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็อาจจะมา เป็นโปเกมอนสปอตไลท์ในวันอังคารนะครับอ่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ทุกวันอังคารนะฮะเราจะมีโปเกมอนสปอตไลท์นะครับก็คือจะเป็นอ่า อะไรนะเป็น เป็นเหมือนวัน Community Day เล็กๆนะครับ อ่าทุกวันอังคารนะฮะจะปล่อยโปเกมอนมาตัวหนึ่งนะฮะอย่างวันอังคารนี้นะฮะยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยนะครับก็ปล่อยเจ้ากระรอกแก้มใหญ่แก้มบุ๋ยเนี่ยนะฮะอ่า อ่า Skwovet นะครับ Skwovet นะฮะชื่อก็น่าจะมาจาก Squirrel กับ Covet นะครับ Squirrel ก็กระรอกใช่ไหมครับแล้วก็ Covet ก็แปลว่า อะไรอะโลภ นะฮะโลภอะไรประมาณนี้นะฮะคือด้วยชื่อของมันเนี่ยนะฮะน่าจะมาจาก กระรอกนะฮะมันจะมีนิสัยที่แบบเวลากินอาหารใช่ไหมครับมันจะอมไว้ตรงกระพุ้งแก้มสังเกตไหมฮะอ่าตัวโปเกมอนจากกระพุ้งแก้มใหญ่มากนะฮะเจ้า Skwovet นะครับ อ่าก็วันนี้นะฮะหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะตัวนี้จะมาเกิดเยอะเก็บกันเยอะๆเลยเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าร่างที่สองของเขานะครับนี่นะเจ้ากรีนเดนนะครับกรีนเดนนะฮะก็ไม่แน่ใจนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามาจากอะไรเกรดนะฮะสักอย่างหนึ่งแล้วก็ กรีนเดนนะครับประมาณนั้นชื่อมันประมาณนี้ละกันนะฮะเป็นร่างที่สองนะฮะเป็นโปเกมอน normal นะฮะเป็นโปเกมอน normal นะครับ โดยตัวของมันเองนี่ฮะ จะแพ้ธาตุต่อสู้ครับผม นะฮะเวลาผมบอกว่าแพ้เนี่ยนะฮะมันหมายถึงแพ้ท่า ของธาตุต่อสู้นะครับ อ่า แพ้ท่าของธาตุต่อสู้นะอย่างเช่นนะครับบางตัวไม่ใช่โปเกมอนต่อสู้แต่มีท่าต่อสู้นะครับเช่นอ่าอะไรดีอ่ะ อ่าอย่าง อ่าอย่างเมลเมตันอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าเมลเมตันเนี่ยเขาจะมีท่าหนึ่งนะฮะชื่อซุป Super Power ป่ะอ่าใช่ Super Power นะฮะมันก็จะตีเข้าเห็นไหม เมลเมตันเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กนะครับแล้วมีท่าต่อสู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเด็ดที่จะเอามาเด็ดหัวเจ้าตัวนี้ได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมอ่า แล้วก็มันจะทนท่าผีนะครับทนท่าผีนะฮะท่าผีก็อย่างเช่น Shadow Ball นะฮะอะไรอีกอะ อ่า Shadow Punch เงี้ยนะฮะมันจะทนได้ดีเลยนะฮะคือตีมาก็สบายปุ๊ปุ๊ปุ๊อ่าอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ อ่าตัวกินเด้นเนี่ยนะครับเราจะเอาไป พี วี พี นะฮะเราจะไม่เอาไป สู้บนยิม <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นท่าที่เหมาะสมกับการ พี วี พี นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณคุณแอ๊กนะฮะ ศาสดาแห่งห้อง Go Battle Thailand นะฮะท่านแนะนำมานะฮะให้สานุสิทธิ์นะฮะบอกว่าถ้าอ่าท่าเร็วเนี่ยนะครับควรเลือกเป็น Bullet Seed นะนะฮะท่าเขามีสามท่านะเขามี Bullet Seed Tackle แล้วก็ Bite นะครับ อ่า ศาสดานะฮะบอกว่าให้เลือกเป็น Bullet Seed นะฮะบางคนก็จะโวยวายเอ้ยท่ามันไม่ตรงธาตุทำไมไม่เลือก Tackle นะครับ สาเหตุที่เลือก Bullet Seed เนี่ยนะครับเพราะว่า Bullet Seed เนี่ยมันจะสามารถเก็บ Energy ได้ไวกว่า Tackle และ Bite นะครับ ก็คือเวลาตีปุ๊บมันจะเก็บ Energy ได้เยอะกว่านะฮะและ Energy ที่เก็บไว้จะเอาไปทำอะไรนะฮะมันก็จะเอามาสะสมนะฮะแล้วก็ปล่อยเป็นท่า Charge Move นะฮะซึ่งก็จะมีสองท่าก็คือ Body Slam แล้วก็ Crunch นะครับ อ่าก็เปิดท่าได้เลยครับมีสองท่า Body Slam กับ Crunch นะครับ Body Slam เป็นท่า normal นะฮะเอาไปตีได้เกือบทุกธาตุเลยยกเว้นผีนะฮะยกเว้นผีแล้วก็เหล็กแล้วก็หินจะตีไม่ค่อยเข้านะฮะผีนี่อย่าเอาไปตีเชียวนะครับ ถ้าเราเจอผีนี่ไงฮะ เขามีท่าเด็ดไว้ให้คือท่า Crunch เห็นไหมครับอันนี้คือคือท่าเคาน์เตอร์ไอคนที่บอกว่าท่าไม่ตรงธาตุเนี่ยฮะสมมุติเราเจอผีใช่ไหมครับผีตี อ่าอย่างเช่นอะไรอ่ะ อ่าผีตีมาเป็น Shadow Punch มันตีไอตัวนี้กรีเดนไม่เข้าครับ แต่เรามีท่า Crunch ครับเห็นไหมอ่ามีท่า Crunch เราเอาท่า Crunch ตีผีเข้านี่แหละฮะสาเหตุที่โปเกมอนโกจะมีท่าที่ไม่ตรงธาตุเนี่ยเยอะมากเพื่อเอาไว้สวนอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจมันเป็นเทคนิคเป็นแผนนะฮะมันง่ายแต่ลึกซึ้งนะบอกไว้ก่อนนะโปเกมอนโกเนี่ยนี่ <laughs> นะฮะโอเคนะฮะก็ จับไปลงทั้งลีก หนึ่งพันห้าร้อย และ สองพันห้าร้อย ได้แต่ตัวนี้จะเด็ดมากเลยในในลีก สองพันห้าร้อย นะครับท่าก็จะเป็น Bullet Seed นะฮะ Body Slam แล้วก็ Crunch นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูเอ่อ มาดู ไอ ไอ วี กันบ้างนะครับ อันนี้เป็น ไอ วี คร่าวๆนะผมไม่อยากให้ไปอะไรกันมากนะครับ ในลีก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะฮะเวลาเราจะหา ไอ วี ไปลงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอา ตัวที่มีค่า Attack น้อยที่สุดนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นศูนย์เห็นไหมศูนย์ สิบสอง สิบสี่เนี่ยเด็ดเลยได้ หนึ่งพันห้าร้อย พอดีครับนะฮะศูนย์ สิบห้า เก้า อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ สิบอันดับแรกที่ควรเอาไปเพราะว่ามัน อ่าโวแล้วมันได้ใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าต้องดูเลเวลเป็นหลักด้วยนะครับ นะเช็คอีกหลายอย่างนะอันนี้คือ top สิบ ไอ วี ที่ควรเอาไปใช้ในลีก หนึ่งพันห้าร้อย ทำไมต้องศูนย์นะครับเพราะว่า โปเกมอนนะฮะในลีกที่จำกัด ซี พี เนี่ย นะฮะโปเกมอนที่มี ไอ วี ศูนย์ด้านหน้านะครับศูนย์ตรง Attack เนี่ยนะฮะมันจะดันเลเวลได้สูงกว่าพอเลเวลสูงกว่า เอช พี เลือดความอึดอะไรจะสูงกว่าหมดเลยนะครับ ก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้ ลีก สองพันห้าร้อย บ้างนะฮะลีก สองพันห้าร้อย เนี่ยหา สามสิบห้า สิบห้า เลยครับนี่นะฮะแล้วก็ สี่สิบสี่ สิบสี่ อะไรเงี้ยนะครับคือลองไปเทียบเอานะนี่คือ สิบ อันดับแรกของ ลีก สองพันห้าร้อย นะครับผม ลีก สองพันห้าร้อย นะครับก็อ่าพอดีผมได้มีโอกาสเอาไปลองนะมีโอกาสเอาไปลองอ่าในลีก หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อตอนสายๆนะครับก็เลยอ่าเอาเขาเรียกว่าอะไรดีแวะเอามาให้ดูกันแล้วกันนะครับไปดูกันเลยครับผม นี่ฮะ มาฮะ ผมเอาอ่าฟาลิกใช่ไหมฟา นะฮะไอ้เจ้าสปาร์ตันนะครับสปาร์ตันลงไปสู้ด้วยนี่ฮะสปาร์ตันฟาลิงครับ เจอกับสตันฟิตครับผมนี่ฮะสปาร์ตันเป็นโปเกมอนต่อสู้ครับเจอกับโปเกมอนดินและไฟฟ้าครับ ผมจะเก็บ Energy ไปก่อนเพราะว่าฟาลิงผมมีท่าเดียวคือ Super Power นะฮะ Super Power จะเป็นท่าที่ปล่อยแล้วไปลด Attack กับ Defense ตัวเองนะฮะ ปรับมาเป็น Mud Bomb ครับผมเอาทีนี้เราจะทนได้อีกนิดนึงแล้วผมจะปล่อยทีเดียวเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหเขาปล่อยมาก่อนครับ Mud Bomb อีกทีนึงเราจะยังไม่ตายนะฮะ ที่ผมต้องสะสมแล้วปล่อยทีเดียวเพราะว่าอ่า เดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วอาจจะปล่อยได้สองทีนะฮะมันจะได้เปรียบหน่อยนึงนะครับ เนี่ยฮะตีไปป๊าบนะฮะสุดยอดแล้วก็ปล่อยปัง นี่ฮะแล้วเราก็จะได้ปล่อยอีกทีนึงนะฮะนี่ฮะแบบนี้ฮะ นะฮะเห็นไหมเพราะว่า Attack เราลด Defense เราลดแล้วนะฮะเราเสียเปรียบครับ นี่ฮะแล้วเขาใช้เกราะตอนนี้เราได้เปรียบแล้วครับเขาใช้เกราะมาหนึ่งเกราะแล้วผมก็ต้องเลือกลงนะฮะ ก็ผมก็จะเอานี่นี่ฮะกรีนเด้นลงไปฮะ Bullet Seed นะฮะเจอกับโปเกมอนไฟฟ้าแล้วก็ดินนะฮะ Bullet Seed น่าจะทำอะไรได้บ้างนะฮะ นี่ผมเปิดเกราะเพราะเขาปล่อย Discharge เข้ามาเลยครับนี่ฮะผมก็จะตี Bullet Seed ไปเก็บ Energy ไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะอ่า มันมีค้างอยู่นิดนึงครับ ผมก็ไม่ไม่เนี่ยผมปล่อยไปนะฮะ Bullet Seed มันฆ่าตัวไอ้ตันฟิตได้อยู่แล้วนะฮะเรามาดูตัวที่สองครับว่าจะเป็นตัวอะไรฮะ อือหือครับปล่อยเม็ดดิชามแล้วเขามีท่านี่ด้วยนะครับ ท่าเอ่อท่าต่อสู้นะ Power Up Punch นะฮะ นี่ครับปล่อยไปป๊าบนี่ฮะ แล้วเราก็มีโอกาสปล่อยคลันไปอีกรอบหนึ่งครับนี่ฮะ เขาจะไม่กันแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้ เราปล่อย Body Slam ไปแล้วมันลดน้อยนะฮะนี่ฮะแล้วผมก็เปลี่ยนตัวเอาโปเกมอนพลังจิตมาครับอ่าแล้วเขาก็จะน่าจะปล่อยมาเป็นอะไรครับ Power Up Punch หรือเปล่า นะฮะ หรือว่าท่าแรงเลยโอ้ปล่อยท่าแรงครับไซคลิก หายวาบเลยครับนี่ฮะตีไปแล้วโอ้แล้วเขาปล่อยเป็นอาซูมาริวมาครับ ตัวนี้มีท่าพิษอยู่แล้วครับอาซูมาริวมาเลยครับผมปล่อยท่าพิษน่าจะปล่อยได้สองทีนะฮะ Sludge Bomb นั่นไงล่ะอาซูมาริวนะฮะ เอาละฮะตอนนี้ความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมต้องกันไว้นะฮะอย่างน้อยผมไป จัดการอาซูมาริวให้เรียบร้อยก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็ นะฮะเดี๋ยวเอากรีนเด้นลงมาอีกรอบหนึ่งนะนี่ฮะแล้วผมเตรียมตัวปล่อยนะฮะเพื่อดูดเกราะเข้ามาก่อนนะฮะนี่ฮะปล่อย Sludge Bomb ไปครับเพื่อดูดเกราะ เนี่ยฮะ การเก็บ Energy ไว้มันดีอย่างนี้แหละฮะ ปาบนี่ฮะ นี่ฮะโอ้แล้วเขาตีมาทันไหมทันไหมเปลี่ยนตัวครับนี่ฮะนี่ฮะมาแล้วก็ปล่อย Body Slam ไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน ปล่อยเร็วแบบนี้ไม่ใช่ Psychic แน่นอนครับ เป็นท่าอะไรครับ Ice Punch โอ้ไม่มีเพราะว่าพันด้วยนะฮะแล้วผมก็ปล่อยเป็น Body Slam ไปครับโอ้โหเขาน่าจะหมดสติแล้วก็หมดแล้วสามตัวนะฮะ นะฮะดูหน้าน้องฮะน่ารักฮะ โปเกมอนโกเนี่ยโปเกมอนหน้าตาน่ารักเนี่ยอันตรายนะฮะอ่านี่เป็นการใช้คร่าวๆครับเอามาให้ดูกันนะครับโอเคเย็นนี้ออกไปจับกันให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าลีก สองพันห้า ตัวกินเด้นเนี่ยต้องใช้ เอ็กซ์ แอล Candy ด้วยนะครับ เอ็กซ์ แอล Candy เนี่ยจะได้เฉพาะคนที่เลเวลสี่สิบนะฮะคนที่ยังไม่สี่สิบเก็บ Candy ให้เยอะที่สุดไปก่อนครับนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สมัครสมาชิกได้นะฮะเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทช่วยค่ากาแฟครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดี